โอ้ยมี cutscene สินดีบอกว่าฉันเกลียดคุณตา แล้วทำไมทะเลาะกับสินดีอ่ะเนี่ย เฮ้ยเธอมาคุยเธอมาพูดกับคุณตาเธอแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย หยาบคายจริงเด็กสมัยนี้ ไปปีนรั้วโรงเรียนอีกคนแล้วเนี่ย อ้าวว่าไงคุณลูกค้าโทษทีนะที่ได้เห็นอะไรแบบนี้ ดูหลานฉันสิเนี่ย <laughs> อยู่ดีๆก็ คือโดน spoil ด้วยแม่ของนางเนี่ยตามใจตลอดเลยแล้วดูนิสัยเป็นแบบนี้สิเห็นไหม ฟ้องเรานะครับ <laughs> ไอตอนเห็นภาพนี้ไม่เท่าไหร่หรอกแต่มึงเอามาฟ้องกูทำไมเนี่ย ไม่เข้าใจ หานักจิตไหม ไปคุยกับนักจิตหน่อยไหม มาทำอะไรที่นี่เนี่ยสินดี คุณตา ทรายที่ทะเลเนี่ย มันเมดิสเพียมันจะหายไปมันจะหายไปเหรอ อ๋อมันมีเขาเรียกอะไรมันเป็นสมบัติสำนวนนะครับแล้วก็ให้คุณตาแปลให้ เหมือนเป็นเด็กเป็นเล็กมาพูดจาสมบัติสำนวนเราเนี่ย ร้ายเนี่ยร้ายแต่เด็กเลยเนี่ย เดี๋ยวดีนะเด็กฉลาดชาติเจริญ นี่อาจจะเป็นเหตุการณ์ของ สินดีกับคุณตาอย่างนี้นะ